สองพ่อลูกซอยกันขุดหลุมพี่น้อง เตรียมปลูกลิ้นจี่นพหนึ่ง ซอยกันขุดหลุม ขนาดก็ห้าสิบคูณห้าสิบพี่น้อง เอาปุ๋ยคอกโรย ลูกชายเป็นคนไปตักในคอก คอกงัวเจ้าของนี่แหละพี่น้อง ปุ๋ยคอกมาโรย ปูนขาวมาโรยนี่ก็ได้ ใส่พอประมาณพี่น้องเลย โรยปูนขาวไปนำ ปรับปรุงดินเนาะ ปรับปรุงสภาพดินนะพี่น้อง พ่อลูกซอยกัน อันนี้ต้นพันธุ์ลิง อันหมอนทองพี่น้อง สองต้น ต้นละสองร้อยห้าสิบ ต้นเตี้ยกับต้นสูงพี่น้อง ซื้อมาปลูกลองเบิ่ง ทุเรียน อันนี้ลิ้นจี่นี่ เตรียมมาใหม่อีกได้พี่น้อง รวมแล้วก็ สี่สิบห้าต้นแล้วได้นี่ เพิ่นสิเบิ่งไหวอยู่บ่ฮั่นนี่สองเท่า แล้วก็มีอันส้มโอทับทิมสยามพร้อมได้นี่ ซื้อมาอีกสองต้นพี่น้องเอ้ย มีแต่อันอยากปลูก จักสิเบิ่งได้ส่ำใด แต่อยากหัวเนาะ <laughs> อาศัยลูกชายแหละมาซอยเวียกพี่น้องเอ้ย ก่อนปลูกเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนพี่น้องเอ้ย จั่งปลูก ปูนขาวกับปุ๋ยคอกนะ เอาดินลงนำนี่ ปักหลักพร้อมพี่น้อง ปักไม้นะ กันลมเด้ เวลาลมฝนมาเนาะ ซั้นมันก็หักล้ม ต้องปักหลักไว้ มัดติดกับไม้นะพี่น้อง อันนี้ก็หลายมือต่อมากะ มันแห้งก็หดไปนำพี่น้อง ซอยกัน ทางนี้ก็พ่อหด แต่ละมือละเวน หาฝนมาก็แห้ง หดไปนำ นี่เนี่ยต้นทุเรียนทันทีเนี่ย ปลูกกะบ่ห่างกันไปปานใดพี่น้องเอ้ย เพื่อมันตายเราก็บ่มั่นใจเนาะ บ่เคยปลูก ปลูกก็ปลูกอยู่หักปลูกตายนี่แหละ เคย เคยปลูกคือกัน แต่มันก็ตาย ห้าสิบห้าสิบพี่น้องเอ้ย ห่างกัน สี่คูณสี่เมตรนี่แหละ ก็อยากที่อยู่ ปกติก็หกคูณหกเนาะ อันนี้ก็ปลูกยังบ่ทันเบิดพี่น้องเก็บไว้ก่อน นอพอหนึ่ง เก็บไว้รดน้ำไปนำ สัตว์มันก็เหี่ยวเนาะพี่น้องเก็บไว้ในห่มม่วงอยู่สวนนั่นแหละ คนมาก็ปลูก ช่วยกันเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยอยู่สวน ลูกชายก็รดมะเขือมะฮุ่งเนี่ย พากันเฮ็ดเวียกช่วยกัน ยายสมก็รดต้นพริกพี่น้อง ก่อนที่สิไปเลือกตั้งนายก เทศบาลตำบลและก็สธได้ไหมนี่ ใส่สิทธิ์ใส่เสียงเต็มที่เลยพี่น้อง